ขอกราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพรักครับแล้วก็ FC ของบุญชูนะครับวันนี้เราก็จะมาจับกระแสนะครับเกี่ยวกับเรื่องของรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับว่า อัปเดตไปถึงไหนนะครับและก็จะแจ้งข่าวดีให้ทราบนะครับว่าในอาทิตย์หน้านี้นะครับผมได้คิวท่านปัตตพงศ์บุญแก้วนะครับวิศวกรระดับ 10 ของการรถไฟแห่งประเทศไทย คงจะได้มาพูดถึงความคืบหน้าต่างๆนะครับของการเตรียมการนะครับการสร้างทางรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของครับระยะทาง 323 กิโลเมตรนะครับก็ผ่าน ในส่วนของ 4 จังหวัดด้วยกันนะครับนั่นคือจังหวัดแพร่บางส่วนนะครับลำปางบางส่วนพะเยานี้เต็มเลยนะครับแล้วก็เชียงรายนะครับก็จะเป็นเส้นทางสายไหมทางด้าน โลจิสติกทางรางนะครับเรียกว่า ล้านนาตะวันออกก็จะได้รับอานิสงส์อย่างมากครับในการที่จะพัฒนาในส่วนของการขนส่งคนขนส่งสินค้าทั้งขนมาจากกรุงเทพแล้วก็ส่งจากทางภาคเหนือของเรานะครับไปที่กรุงเทพหรือว่าเชื่อมต่อไปยังแหลมฉบังนะครับเพื่อจะส่งสินค้าจากจีนแผ่นดินใหญ่นะครับหรือว่าจากลาวจากพม่าจากเวียดนามก็สามารถที่จะใช้เส้นทางนี้ได้นะครับ ท่านผู้ชมครับ ก็ขอฝากท่านนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาติดตามนะครับรับ ชมและก็รับฟังนะครับในส่วนของ เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท ครับกับผมบุญชูกมุตมาโนชครับบรรณาธิการข่าว เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท นะครับมาพูดคุยกับท่านในวันนี้นะครับขอฝากท่านนิดนึงนะครับสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาฝากท่านนะครับช่วยกรุณากดติดตามนะครับท่านมองไปที่โทรศัพท์ของท่านนะครับด้านขวามือจะมีคำว่ากดติดตามนะครับพอกดติดตามเสร็จปุ๊บนะครับก็จะมีในเรื่องของการ กดกระดิ่งนะครับถ้าท่านกดกระดิ่งแล้วก็จะไม่พลาดทุกข่าวสารนะครับที่จะมาบอกเล่า 90 กันนะครับเอาละครับผมมาอัปเดตนะครับเกี่ยวกับเรื่องการรถไฟแห่งประเทศไทยนิดนึงนะครับ ในส่วนนี้นะครับมัน มี ข่าวคืบหน้ามานะครับว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับได้มีผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทยคนใหม่แล้วนะครับชื่อท่านนิรุตมณีจันทร์นะครับซึ่งเป็น ผู้ที่คร่ำหวอดในวงการแบงค์นะครับมีความเชี่ยวชาญหลายอย่างนะครับท่านก็ได้เริ่มงาน ในวันที่ 24 เมษายนที่ผ่านมานี้นะครับถือว่าเป็นคนหนุ่มไฟแรงมากเลยทีเดียวนะครับที่จะมาขับเคลื่อนเรื่องราวต่างๆนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับอันนี้ก็มีการได้รับความเชื่อถือนะครับจากกลุ่มผู้บริหารต่างๆนะครับก็ถือได้ว่าท่านเป็น ผู้บริหารแนวหน้าของประเทศไทยนะครับก็ขอฝากเกี่ยวกับเรื่องของการพัฒนานะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยเนี่ยเอาไว้ที่ท่านด้วยนะครับแล้วก็ขอฝากนะครับในส่วนของโครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นข่าวที่ หลายๆท่านได้ทราบแล้วนะครับข่าวต่อมานะครับก็เป็นข่าว ในส่วนของ กระทรวงคมนาคมครับท่าน ศักดิ์สยามชิดชอบนะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคมนะครับท่านก็ได้ให้สัมภาษณ์กับผู้สื่อข่าวนะครับที่กระทรวงคมนาคมครับเมื่อไม่กี่วันที่ผ่านมานี้นะครับท่านก็ได้แจ้งกับสื่อมวลชนไปว่า2โครงการยักษ์นะครับที่จะ สร้างในปีนี้นะครับแล้วก็จะมีการเปิดประมูลนะครับนั่นคือโครงการรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนะครับและก็โครงการฝาแฝดเหมือนกันครับเป็น รถไฟทางคู่เหมือนกันครับคือบ้านไผ่มุกดาหารนครพนมครับอันนั้นจะมีระยะทางที่มากกว่าเรานะครับแต่การสร้างนะครับของเราจะเสร็จช้ากว่าเพราะของเรานั้น นะครับส่วนใหญ่จะมีภูเขาต้องมีการขุดเจาะอุโมงค์หลายที่เลยทีเดียวนะครับก็เป็นข่าวนะครับที่น่าจะเป็นการยืนยันนะครับว่าในส่วนของการสร้างรถไฟทางคู่เด่นชัยเชียงรายเชียงของนั้นนะครับอยู่ในสายตาอยู่ในแนวทางต่างๆนะครับของทุกระดับกระทรวงนะครับ ในส่วน ที่เราได้ติดตามกันมานะครับในเรื่องของ การว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาเกี่ยวกับเวนคืนนะครับขณะนี้นะครับการรถไฟแห่งประเทศไทยนะครับก็ได้ทำหนังสือ แจ้งไปยังบริษัทต่างๆนะครับที่ได้ทำธุรกิจธุรกรรมเกี่ยวกับเรื่องของการสำรวจการเวนคืนนะครับทราบข่าวว่า40กว่าบริษัทเลยทีเดียวครับเพื่อยื่นหนังสือเชิญชวน ให้มาร่วมประมูลและก็รับฟัง TOR ต่างๆนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยเพื่อที่จะได้จัดจ้างนะครับให้เป็นที่ปรึกษาเกี่ยวกับบริษัท เวนคืนนะครับซึ่งท่านปัตพงศ์บุญแก้วนะครับท่านวิศวกรระดับ10เนี่ยท่านได้ให้สัมภาษณ์คราวที่แล้วก็ทราบกันนะครับว่าในส่วนหลักๆนะครับของการ บริษัทที่ปรึกษาที่สร้างทางต่างๆสายใหม่นี้นะครับก็จะมีบริษัทที่ปรึกษาสองอย่างด้วยกันนะครับอย่างแรกก็คือ บริษัทที่ปรึกษาทางด้านเวนคืนอันที่สองก็คือ บริษัทที่ปรึกษาทางด้าน การก่อสร้างนะครับและส่วนกิ่งหนึ่งก็คือกิ่งอนัตสัญญาณนะครับอันนี้ก็เป็นความคืบหน้านะครับและในส่วนของ บอร์ดคณะกรรมการการรถไฟแห่งประเทศไทยครับก็จะมีการประชุมกันนะครับในเดือน พฤษภาคมนะครับก็คือในช่วงของ วันที่ 25 หรือ 26 นะครับผมจำไม่แม่นนะครับก็จะมีมติหนึ่งหรือว่ามีมติเห็นชอบเกี่ยวกับเรื่องของการคัดสรรคัดเลือกบริษัทที่ปรึกษานะครับถ้าหากว่าวันนั้นนะครับวันที่ประชุมได้มีความเห็นชอบเกี่ยวกับเรื่องการว่าจ้างบริษัทที่ปรึกษาก็จะสามารถที่จะนะครับ ลง บันทึกสัญญาว่าจ้างนะครับในเดือนมิถุนายนก็คงจะได้มีการเห็น action ต่างๆนะครับของการรถไฟแห่งประเทศไทยที่จะมาเริ่มนะครับก่อสร้างเริ่มมาเข้าสู่กระบวนการ เวนคืนในพื้นที่ที่จังหวัดแพร่นะครับลำปางบางส่วน พะเยาแล้วก็เชียงรายกันนะครับก็ให้พี่น้องนะครับได้ติดตามนะครับแล้วก็ฝากนิดนึงนะครับสำหรับพี่น้องเรานะครับที่อยากให้โครงการนี้นะครับมันเกิดขึ้นนะครับท่านอย่าเป็นนักเลงคีย์บอร์ดอย่างเดียวครับขอให้ท่านนะครับได้สื่อสารบอกกล่าวไปยังผู้หลักผู้ใหญ่ บอกทั้งสสทั้งฝ่ายค้านฝ่ายรัฐบาล ท่านรู้จักนักการเมืองคนไหนก็ฝากกันนะครับให้แจ้งไปหน่อยนะครับว่าเป็นความ ต้องการนะครับของพี่น้องของเรานะครับที่อยากจะได้รถไฟทางคู่สายนี้เพื่อมาพัฒนาในส่วนของล้านนาตะวันออกครับสำหรับวันนี้เราก็ได้พูดคุยกันหอมปากหอมคอครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้กับผมบุญชูกมุตมาโนดนะครับบรรณาธิการข่าว เอสเอ็มอี นิวส์ รีพอร์ท ขอลาไปก่อนครับขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ